สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม วันนี้เรามาดู อาเจ๊ใหญ่ ขออนุญาตเปิดพัดลมหน่อยนะว่าเสียงจะดังเนาะไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ทำอะไรเอ่ย
ติดมุ้งจีบค่ะ
เป็นมุ้งจีบครับที่บ้านตุ๊กตาน้องอุ๋งอิงเนาะ
ค่ะ
ที่มุ้งจีบ มุ้งจีบ กันแมลงกันยุงอย่างนี้ป่ะครับ
ค่ะ กันแมลงด้วยกันยุงด้วย อ่าพับเก็บได้ค่ะ
พับเก็บได้เนาะ
ค่ะ เป็นมุ้งรุ่นใหม่ค่ะ ของบ้านน้องจะเป็นมุ้งรุ่นใหม่เลย
อ๋อมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากที่ไอเดียผ้าม่านศรีสะเกษค่ะ
อ๋อเจ้าเก่าที่ทำผ้าม่านให้น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเบอร์ติดต่อไหมเจ๊
มีค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก สอง สี่ สอง ค่ะ
โอเคครับใครอยากได้ผ้าม่านกับมุ้งจีบ
ค่ะ
เราทำอย่างอื่นอีกไหมครับผม ตัวอื่น
อ่า มีวอลเปเปอร์
วอลเปเปอร์ครับ
ค่ะ มีกระวอลเปเปอร์ มีกระเบื้องยางค่ะ
อ๋อมีวอลเปเปอร์กระเบื้องยางครับ
ค่ะ
มีหลายตัวเนาะ
มีหลายตัวค่ะ
ออฟฟิศเราอยู่ไหนครับหรือว่าหรือว่าติดต่อตามเบอร์ได้เลย
ตามเบอร์ได้เลยค่ะ ถ้าสะดวกก็ไปที่ออฟฟิศที่บ้านค้อตำบลดู่ค่ะ
ครับ บ้านคอตะวันดูเนาะ
ค่ะ
ครับน้องไม่อยู่ครับตอนนี้ก็ขออนุญาตทำให้เลย ตั้งแต่คุยนู่นเลยครับ ก็เพิ่งได้ของมาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นออเดอร์ผลิตนะคะ
ด้านนี้
สั่งผลิต
อ๋อไปสั่งผลิตครับผม
ค่ะ
นี่ครับ พี่น้องเอ๋ยครับมันจะเป็น มุ้งครับแบบนี้เนาะถ้าเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นี่ครับ เปิดได้เลยเดี๋ยวให้เจ๊มาสาธิตอีกทีหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้หน้าต่างปกติครับ
อันนี้กำลังเก็บซิลิโคนนะคะ เพราะว่ามุ้ง แบบนี้ก็คือเราต้องทำเข้าไปในเฟรม
ทางภายในเฟรมครับ
ค่ะ แล้วก็อ่ายิงซิลิโคนเข้าไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
มันดีกว่ามุ้งปกติแบบไหนครับถ้าเป็นแบบนี้
อ่า มันสามารถพับเก็บได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
พับเก็บได้
อ่า วัสดุมันจะทนทานกว่ามุ้งปกติธรรมดา เพราะว่าโครงสร้างตัวนี้เราใช้อลูมิเนียมตัวเดียวกันกับตัวที่ทำกระจก
อือฮึ
นะคะตัวนี้
อ๋อครับผม นี่เนาะ
ค่ะ ความหนาเท่ากันค่ะ เราใช้เหมือนกันค่ะ
อ๋อความหนาเท่ากัน ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย
ทำความสะอาดง่ายครับ
ใช้อ่า เราใช้ไอ เครื่องดูดฝุ่นค่ะ
โอ
ดูด้ทำความสะอาดเลยค่ะ
ครับผม
ง่ายมาก
อือฮึ
อันนี้ อันนี้ติดติดนะคะ ติดเสร็จแล้วอู
เจอเสร็จแล้วครับ
ตัวนี้ นะคะ นี่เลย
เอาเลื่อนมาแล้วครับ
อ่าถ้าน้องอยู่ ถ้าน้องอยู่นะคะ น้องก็จะเปิดหน้าต่างนะคะ แล้วก็ ปิดตรงนี้เลย
ปิดตรงนี้เลยเปิดหน้าต่างไว้ได้เนาะลมเข้าได้
ค่ะ ลมเข้าได้ค่ะลมเข้าได้สบายมากเลย ค่ะและถ้าน้องอ่าถ้าน้องอยาก
อืม อยากเปิดหน้าต่างกิว้าง
อยากเป ดอ่าเปิดหน้าต่างกว้างๆดูวิวทิวทัศน์ก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้เลยไม่เกะกะค่ะ
ๆโอ้ ไม่เกะกะ
ใช่ค่ะ
ดีดีวันนี้เราทำกี่บานครับนี่
สามบานค่ะ
อ๋อสามบานหน้าต่างสามบานเลย
ค่ะที่บ้านน้องสามบานค่ะที่ห้องตุ๊กตา
ทำตุ๊กตาเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ พี่น้องป้องปลายครับผม มุ้งจีบครับมุ้งจีบ
เป็นมุ้งรุ่นใหม่นะคะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง หก สอง สี่ สองค่ะ
ครับสนใจก็โทรมาได้เนาะรับทำทั่วประเทศไหมครับ
ค่ะ อ่าทั่วประเทศค่ะยกเว้นสามชายแดนภาคใต้นะ
<laughs>
<laughs> ยกเว้นค่ะมียกเว้น
อ๋อมียกเว้นอยู่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เจ๊เข้าไปได้ไกลกว่าผมครับ <laughs> เพราะว่าของเขามันก็ไม่ต้องใช้คนเยอะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือเราติดเฟรมมาแล้วติดอ๋อยกมาติดเลยเราประกอบเราประกอบไปแล้วครับ
ยกมาติดเลยค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือตำแหน่งด้านหน้าห้องของน้องครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้อาจจะดูไม่ออกนะครับเดี๋ยวจะดูให้อีกทีหนึ่งให้เจ๊เขาติดอันนี้ก่อนครับ ติดกาวติดซิลิโคนเรียบร้อยก่อน
พอเวลาเราทำพอเวลาเราติดเข้าไปจะไม่รู้เลยว่าเนี่ยน้องเขาติดมุ้งนะ
อือฮึ พอเราเก็บไปหมดเรียบร้อย
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้ก็คือติดยกมาติดเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวคอยดูให้เจ๊เขาสาธิตให้ดูครับผม
นะคะ
ใครสนใจก็โทรตามเบอร์ได้เลยครับผม
สนใจสอบถามได้นะคะหรือที่ Facebook ของไอเดียผ้าม่านศรีสะเกษค่ะพิมพ์เข้าไปเลย
อ๋อเข้าไปทักในนั้นได้เลยครับไอเดียผ้าม่านศรีสะเกษครับผม
ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวต้องรอซิลิโคนแห้งนิดนึง
อ๋อแบบนี้ ครับ นี่ครับ เขายกมาติดตั้งเลยครับประกอบที่ร้านเนาะ
ค่ะประกอบที่ร้านยกมาติดตั้งเลยค่ะ
โอ้ใช้เวลาไม่นานครับถ้าเกิดตั้งแต่บางวัด ยกเว้นเราสั่งของอาจจะนานนิดนึง
ค่ะ ออเดอร์สั่งผลิตจะนานนิดนึงค่ะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นวันนัดติดก็คือเข้ามาติดได้เลยค่ะ
อืม นี่ครับ เวลามาติดก็ นี่ก็ยิงซิลิโคนขึ้นไปได้เลยครับ
ใช่ค่ะยิงซิลิโคน
พี่น้องเอ๋ยง่ายๆ นี่ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เรือครับนี่ครับเป็นมุ้งแล้วครับปิดเข้าไปแต่มองเห็นข้างนอกนะครับ เราสามารถเปิดหน้าต่างนี้ครับ ของน้องก็สามารถเปิดหน้าต่างได้ครับ นี่ก็เปิดหน้าต่างเลื่อนไปมาได้ปกติ แล้วก็ปิดมุ้งได้ครับ สมมุติว่าต้องการให้ลมเข้าครับ ก็ปิดมุ้งไปได้แบบนี้เลยครับ ข้อดีก็คือไม่กินผ้าม่านนะครับเนาะ ทุกคนก็อยู่ในเฟรมของตัวเอง ผ้าม่านก็เปิดปิดได้ปกติครับ อันนี้ภายในห้องนอนครับ ขออนุญาตมาติดตั้ง ถ้าเกิดเท่านี้นะครับ ราคาปกติเท่าไหร่ครับเนี่ยชุดนี้ประมาณกี่บาท
ชุดนี้ชุดนี้
สามชุดนี้
อ่าชุดเฉพาะชุดนี้ใช่ไหมคะเฉพาะชุดนี้จะตกอยู่ที่สองพันเจ็ด
ครับ อันเดียว
อันเดียวค่ะ
เอาตีไปสามพันก็คือสามชุดก็ประมาณเกือบเกือบหมื่นเนาะ แต่อันนี้ไอเดียผ้าม่านเพิ่นก็
ใช่
เอ่อ ให้น้องฟรี
ค่ะเพราะว่าสักพักเดี๋ยวจะมีแมลงเดี๋ยวแมลงเข้ามาเข้ามาในห้องน้องค่ะอ่าเดี๋ยวน้องจะนอนไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเราเปิดหน้าต่างไว้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับผม อันนี้คือมุ้งจีบครับ พี่น้องมุ้งจีบ เป็นรุ่นสมัยใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะดูข้างนอกว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวพาไปดูชมครับ นี่คือด้านนอกนะครับ อันนี้ก็เห็นเป็นเฟรมแบบนี้ครับ เดี๋ยวคนดูเลื่อนดูครับ อันนี้ครับ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้ ดูออกไหมนอท่านผู้ชมอาจจะมืดหรือเปล่าครับ มันจะเป็นมุ้งครับ เป็นตาข่ายอยู่ ลมสามารถผ่านเข้าออกได้สบายครับผม นี่ครับ บ้านลาน้อยมีมุ้งแล้วครับพี่น้องเอ้ย มีมุ้งแล้วครับ สนใจท่านใดสนใจสั่งติดก็ติดต่อเจ๊ไอเดียผ้าม่านได้ครับผม Facebook เป็นกับไอเดียผ้าม่านศรีสะเกษครับ เบอร์โทรอย่างที่บอกไปแล้วครับ ตรงนู้นเขาก็เก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับนี่จะเสร็จแล้ว
ค่ะ
โอ้ใช้เวลาติดตั้งเร็วมากครับ ไม่ถึงสิบนาทีครับ ครับด้านในจะเป็นประมาณนี้ครับ ที่เห็นแถบๆนี้ครับ นี่ครับ แถบๆประมาณนี้ครับ มันจะเป็นจีบๆครับ นี่ครับ แต่เราสามารถมองเห็นข้างนอกได้นะครับ ลมผ่านเข้าได้ครับ ตรงนี้เย็นๆครับ มีลมผ่านเข้ามาได้ครับ แมลงเข้าไม่ได้ครับ นี่ครับคือด้านหน้าครับ
โอเคค่ะ
นี่เสร็จแล้ว โอ้เร็วมากครับพี่น้องเอ๋ย เร็วมาก อันนี้คือด้านหนึ่งครับ ติดไปแล้วครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ สามารถมองเห็นข้างนอกได้ครับ เปิดกระจกได้ครับ เปิดกระจกให้ลมเข้ามาได้ครับ แบบนี้ลมก็เย็นเข้ามาแล้วครับเรียบร้อย เออแบบนี้ก็ดีครับ ประมาณนี้เลยเนาะ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
นี่ครับ เจ๊เดียผ้าม่านพี่ก็มาติดตั้งให้น้องฟรีครับตั้งแต่ผ้าม่านแล้วครับตัวนี้เนาะแล้วก็มี
มุ้งจีบค่ะ
มุ้งจีบเนาะ ส่วนตัวบ้านหลักก็เดี๋ยวค่อยคุยกันครับผมคลิปนี้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมอันนี้คือการติดตั้งมุ้งจีบแบบง่ายๆครับเป็นชุดสำเร็จมาแปะแปะแปะแล้วก็ ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยครับเสร็จภายในสิบนาทีนี่เองครับผม